สวัสดี เอฟ ซี แฟนหมัดมวยทุกท่านครับเหนือเพชรครับเหนือเพชรศิษย์ลมหนาวเจอกับคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ครับ
ยกที่สาม
มาครับนี่คือเกมยกที่สามนะครับพูดตามตรงยกที่สองนี่ก็ราคาอยู่เสมอแดงนะแต่ว่าแดงมาเจอหมัดนิดหน่อยครับก็หมดสองยกมานี่ก็ราคาเสมอแดงครับตอนนี้คือยกที่สามราคาตั้งน้ำเงินสิบเก้าครับ เหนือเพชรพยายามเดินบุกครับดูครับ หาโอกาสหาจังหวะตีเข่าครับใช้รูปร่างช่วงชกที่สูงยาวกว่า เดินครับพยายามที่จะหาจังหวะจิ้มเข่าครับ ดูครับตั้งใจเดินเข้าไปครับ เตะขวาไปครับ นะครับไป ตีเข่าขวาครับจังหวะนี้ก็ถือว่าดีครับ ราคาเสมอครับเสมอแดงครับเสมอแดงครับ เตะซ้ายซ้ายคืนครับ โอ้โหหลบหมัดทันครับ คีรีหลวงแกมีทุกลูกอยู่แล้วครับ เป็นมวยที่น่าจะ เอฟ ซี รู้จักกันเป็นอย่างดีครับคีรีหลวงช.ห้าพยัคฆ์นักชกในสายศึกกลุ่มพลังใหม่ครับถือว่าเป็นมวยเกรด เอ ของพลังใหม่ครับ เหนือเพชรเองก็ดังปีนี้แหละนะครับได้ยินชื่อมาแล้วก็มาอยู่กับทีเด็ดเก้าเก้าครับตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกที่มีชื่อเสียงพอสมควรเลยครับสำหรับเจ้าเหนือเพชรจิตลมหนาวหรือว่าเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าหรือว่าเหนือเพชรโรงสีกลนะครับมวยจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ส่วนคีรีหลวงเองนะครับก็เป็นมวยมาแทนนะตัวนี้นะมาแทนวัชรพลครับมวยจากจังหวัดนครราชสีมาครับซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ครับ เลทจริงๆนะพูดถึงเลทก่อนชกในอยู่แดงประมาณ ห้าสาม ครับแต่ว่าพอโดนหมัดไปในยกที่สองก็ราคาอยู่น้ำเงินครับ ตอนนี้ อยู่แดงครับอยู่แดงครับ อยู่แดงห้าสี่โอ้แต่โดนหมัดครับเสมอเงินครับ ดูเฉยๆเหมือนกันนะครับสำหรับเหนือเพชรครับ เตะซ้ายครับ น้ำเงิน สองหนึ่ง เลยครับแบบนี้ครับ ความเชื่อถือกับตัวเงินไปอยู่น้ำเงินเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่คือยกที่สามนะครับ น้ำเงินถอยครับแดงพยายามเดินครับคือต้องเดินต้องเร่งให้เร็วกว่านี้ครับ ดูครับโดนหมัดเนี่ยครับโดนหมัดซ้ายเซเซครับโอ้โหสี่หนึ่งครับห้าหนึ่งครับ น้ำเงินห้าหนึ่งครับ อยู่น้ำเงินห้าหนึ่งเลยครับแบบนี้ครับมี นาทีที่ต้องบอกว่า โอ้โหลุ้นระทึกครับ โดนหมัดไปก็มีเซให้เห็นครับทีมงานนี้ก็พยายามกระตุ้นครับเดินสาดไปน้องสาดไปน้ำมนต์แต่ว่าโดนหมัดดูสิครับโดนหมัดเอาเซเซลื่นลื่น เจอพิษหมัดเข้าไปครับ ต่อยแม่นครับคีรีหลวงเหนือเพชรพยายามเดินไปจับจากกระซวกเข่าครับแต่ว่าอาวุธนำยังไม่ค่อยเยอะมากนักสักเท่าไหร่ครับนี่โอ้ยลูกนี้เสียหลายเลยครับห้าหนึ่งครับ ตามกันต่อยกสี่ครับเหนือเพชรดูจะเร่งขึ้นมาครับมีศอกมีแข้งเริ่มจะออกทีๆแล้วครับขยันออกอาวุธขึ้นมาครับแต่ว่าราคานี่ก็เป็นรองอยู่ประมาณ ห้าหนึ่ง ครับ เป็นรองห้าหนึ่งเป็นรองแปดหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับดูครับขยันเดินออกขวาครับขวาไปอีกครับกัดสู้เต็มที่ขวาอีกหนึ่งที เอาละครับ สู้แบบ หนักๆเลยครับ ศอกมาครับ ต้นยกเดินบวกให้เอาคีรีหลวงรวบครับใช้ความเก๋าครับ ดูครับบรรยากาศในเวทีก็ ต่อหลายมืออยู่นะ ชูสองมือแล้วครับตอนนี้ครับน่าจะสิบหนึ่งได้ครับ โอ้ย เอาหน่อยครับเหนือเพชร เตะขวาไปครับ คีรีหลวงแกถอยตั้งรับนะครับแล้วก็มีซ้ายการไว้ตีซ้ายครับเหนือเพชรตีซ้ายอีกหนึ่งทีครับทีมงานบอกเยี่ยมเยี่ยมเดินเข้าไป เดินเข้าไปนะครับทีมงานทีเด็ดเก้าเก้าครับสั่งลุยครับ จะเป็นอย่างไรครับดูครับ แข้งของคีรีหลวง หมุนออกมาครับมีหมัดครับตีเข่าซ้ายครับเล่งขึ้นมาอีกครับ หมุดหมัดปัดรัดเข้าไปครับสู้เต็มที่ครับ คีรีหลวงวันนี้มาเก๋ามานิ่งครับ ดูครับ บนออกขวาบนออกซ้ายแล้วก็สาดแข้งครับวงในแกก็มีเข่ายศคาไว้ครับ ลูกได้จริงๆก็ได้ลูกหมัดนี่แหละครับ ต่อยหมัดได้อาการครับ ส่วนการเก็บอาวุธก็ถือว่าพอดูนะครับสำหรับคีรีหลวง ช.ห้าพยัคฆ์ครับ เป็นกำลังใจให้นักมวยทั้งคู่ครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์ครับเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยครับ ถือว่าใจเอาเรื่องอยู่นะครับพยายามเดินครับ เดินไปเตะขวาขวามาซ้ายคืนครับจับจับ หมัดนี่ครับ มาแทนครับแต่ว่าแกฝีมือเหลือล้ายอยู่แล้วครับ เนี่ยมีหมัดมีเข่าครับวงในแกกันได้ครับแล้วก็มีลูกหมัดนี่แหละครับที่คอยกวนครับจะจับคอนี่ไม่ให้จับง่ายๆครับ โอ้ดูโดนเตะขาเซไปอีกแล้วครับ ดูครับ เดินเข้าไปรวบครับ เอาจริงๆก็ มีข่าวว่า แดงนี่เหมือนคุณพ่อของเขาป่วยหนักนะครับถึงขั้นโคม่าเลยนะครับนักมวยตอนแรกเนี่ยก็จะถอนแล้วนะครับแต่ว่าทีมงานก็ไม่ไม่ได้ให้ถอนนะนักมวยเองก็บอกอ้าวชกก็ชกนะครับถือว่าช่วยกันไปครับเพราะว่าถ้าถอนไปนี่รายการก็อาจจะเสียได้ครับเพราะว่ารายการนี้วางกันมาคือถ้าถอนคู่เอกนี่คือจบเลยนะครับต้องบอกตามตรงเนาะเพราะว่ามวยวันนี้เองก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมายสักเท่าไหร่ก็มีคู่เอกนี่นะครับแต่ว่าพอออกมารูปเกมแบบนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจแฟนมวยสักเท่าไหร่ครับ คือเอาจริงหลังเกมนะครับหลังเกมนี้เจ้า ฝ่ายแดงนี่ก็ออกมาก็ร้องไห้นะครับ ก็ยกห้านี่ขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับต่อแพงครับกรรมการรวบรวมคะแนนก็ชูมือให้กับทางคีรีหลวงแล้วครับเป็นฝ่ายชนะไปแบบน่าจะขาดลอยครับ เหนือเพชรเองก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจนะก็ยังสู้อยู่เนาะ คือ ก็ต้องไปติดตามดูนะครับในเรื่องราวของคุณพ่อของเหนือเพชรนะครับผมเองก็ไม่อยากจะพูดออกไปมากมายนะครับคือพ่อของเขาอยู่ในอาการโคม่าเนาะก่อนชกรู้ตัวนักมวยเองก็อยากถอนคือคือใช้คำว่าไม่มีกระจิตกระใจจะชกแล้วนะครับแต่ว่าก็ คือสู้เต็มที่นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถือว่านำมาให้รับดูรับชมยกห้านี่คือขาดนั่นแหละนะครับยอมนะครับเป็นมวยยอมไปเลยนะครับ มวยยอมไปเลย ขึ้นมานี่คือใช้คำว่ารอชูมืออย่างเดียวนะครับ เมื่อคืนเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับพูดอย่างนี้อันนี้ลำน้ำมูลเล็กเพื่อนร่วมค่ายก็ออกมาโพสต์นะบอกว่าเมื่อคืนนี่ไฟแดงไม่ได้พักผ่อนเลยครับ เมื่อคืนไม่ได้พักผ่อนเลยคือร้องไห้ทั้งคืนนะครับมีปัญหาด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะก็เพื่อนที่อยู่ด้วยกันนะที่ซ้อมด้วยกันอย่างลำน้ำมูลเองก็บอกว่าโอ้โหร้องไห้ทั้งวันเลยพี่ไม่ได้นอนเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเขาอยู่กรุงเทพเนาะก็จะชกถ้าจะบินหนีกลับไปเลยมันก็ยังไรอยู่นะครับมันก็ไม่ได้ใกล้ๆนะครับแล้วตัวอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับหวังว่าจะชอบใจฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุขทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับ
เจ้าคีรีหลวงชอห้าพยัคฆ์
ยกที่ห้า
ฝ่ายแดงครับแดงร้อยเปล่าครับผม เอาครับฝ่ายแดงจากเชียงใหม่ชัยเมียงเดินต่อยหมัดต่อยซ้ายต่อยขวาอาชีพแสนกว่าบาทครับฝ่ายแดง ครับหลุดไปซ้ายคีรีหลวงโอ้บอกซ้ายแล้วดูดูโอ้ยาจะวิ่งหรือเปล่าโอ้เอาครับเจ้าเดือเพชร เอาครับ บอกว่าศอกศอกครับ คนใต้สักในทีบอกว่าศอกศอกครับว่าที่มุมแดงเอาแล้ววิ่งแล้วครับเดินไม่ทันการแล้วเดินไม่ทันรถทันเรือจะวิ่งกันเหนือเพชรตีซ้าย เอาแล้วคีรีหลวงขวางไว้คีรีหลวงขวางไว้โอ้ย เก๋าเหลือเกินครับฝ่ายน้ำเงินลายนี้ครับปรมาจารย์มวยจริงครับผมเอาครับเหนือเพชรจากเชียงใหม่เดิน เดินเดินเดินแล้วต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายไม่โดนก็โดนเชือกครับผม เอาคีรีหลวง คีรีหลวงใส่หมวกกันน็อกอย่างแน่นอย่างหนาเลยเป็นว่าทะลุกาดลำบากเหลือเกินครับโอ้ยศอกซ้าย ครับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าจะมีทีเด็ดหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับผมตัวซ้าย ครับคีรีหลวงนี่ก็ไม่ธรรมดาครับประเภทว่ามาไหลใส่สะเก็ดเหมือนกันครับ
ไม่ไม่มี
โอ้ยโดนขวาแล้วโอ้ยเดินไปได้ครับ ครับเหลือหนึ่งนาทีห้าสิบห้าวินาทีนะครับผมเอาครับกับที่มาของศอกของหมัดอย่างเดียวตอนนี้ สวะ ครับเหนือเพชรเหนือเพชรเหนือเพชรต่อยขวาคีรีหลวงอ่าล่วงไปคีรีหลวงไม่ธรรมดาครับรายนี้ ซ้ายไว้เหนือเพชรเหนือเพชรง้างเลยศอกซ้าย จริงๆครับเจ้าคีรีหลวงชอห้าพยัคฆ์ลาย โอ้ยโอ้ โอ้ย
ก็สวัสดีแฟนเพจมวยสดทุกท่านครับเดินทางมาถึงคู่เอกคู่ที่สี่ครับศึกมวยไทยพันธมิตรครับ
เชือกทีมเรียบร้อยต่อยขวาเหนือเพชร มาเทรู้ตัวแค่สามวันจะรู้ตัววันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ครับ
ระหว่างเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับกับทางด้านของคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ครับ
มารีบเตือนครับ
ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่ห้าครับ
มวยก็เจอน้ำหนักมวยมาดีครับต่อยไม่ค่อยเสียเปรียบครับ
ยกสุดท้าย
แค่รู้ตัวน้อยวันผ่านจะลุยก็สองนาทีครับ ปีละคนมาเทรู้ตัวแค่สี่วันก็ชนะครับ คีรีหลวงรู้ตัวแค่สามวันก็จะเข้าใกล้อยู่แล้วตอนนี้ ยี่สิบห้าวินาทีครับตอนนี้เอาครับล็อกเชือกไปเรื่อยฝ่าย
ก็อย่าไปว่าน้องครับฝั่งแดงครับเจ้าเหนือเพชรนี่
คีรีหลวง
ก่อนจะมาชกนี่ได้ข่าวว่าคุณพ่อเขาเสียชีวิตนะครับ
เหนือเพชร เต็มสตรีมแล้วนะครับผม
คุณพ่อเขาเสียชีวิตนะครับทางด้านของเหนือเพชรนะครับ
อยากจะได้ก็เสียตัวปากครับเจ้า
น้องก็แบบ เหมือนกับมาพยายามสู้แล้วนะครับแต่ว่า
เดินต่อครับ
จิตใจนี่ก็
ที่สูญเสียกับใครไม่ได้ครับ
อาจจะไม่ได้จิตใจนะเพราะว่า คงน่าจะแต่จากนี้ก็คงต้องกลับไปหาคุณพ่อเพราะว่าได้ข่าวมาว่าคุณพ่อก็เสียชีวิตนะครับ
ต่อยขวา ยก
ก็เป็นกำลังใจให้เหนือเพชรครับเหนือเพชรเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเพราะว่าเสียเพิ่งเสียคุณพ่อไปนะครับ
ท้ายครับ
เพิ่งเสียคุณพ่อแต่ว่านักเจ้าตัวนี้ก็ยังมาชกครับมาชกเพื่อว่าไม่เสียรายการนะครับ
ทางการ ครับไปที่สามจะมา ไม่น่าจะมีปัญหาฝ่ายน้ำเงินนะครับ คีรีหลวงโชว์ห้าพยัคฆ์ เป็นฝ่ายชนะแนนเจ้าเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าไปได้ครับคู่เอก มวยไทยพันธมิตร